มีแต่หลุมเบลอแล้ว
ก็หินมันเริ่มเลยอ่ะ
ตอนนี้เราไปไหนกัน
ต้นแม่งก็เก็บทุกหลุมเลย
กูไม่น่าตามมาเลย
ต้นเก็บจริงเหรอ
แล้วจะขึ้นกับ
ตอนนี้เรากำลัง
ขึ้นท้ายกระบะตอนแรกบอกจะให้ขึ้นท้ายกระบะมาให้หมดเลย
ไป คลองมะเดื่อกันนะคะ
ไอ้บอกว่าหนูขอนั่งหน้าได้ไหมผู้หญิง
บรรดาเพื่อนๆของเรา
โอ้ข้างหน้าสวยว่ะ
นี่ หน้าสวย
เกือบหลับแต่กลับมาได้
หายไหม
เกือบหลับแต่กลับมาได้
หายปะ
หาย
หน้าสวย
เมื่อเช้าไปอ้วกนะ อุ้ยหน่อไม้เพิ่งขึ้น
เก็บแม่งไง
โอ้
เงาไอ้ตรงเนี้ยมันสะท้อนขึ้นข้างบน
โลกเดียวไอเลยไอบอกอุ้ยหน่อไม้
โหหลังบ้านกูเต็มเลยมึงไม่ไปเก็บอ่ะ
เอออยากได้ไปเก็บหลังบ้านเต็มเลย
โอ้โหเป็นที่บ้านกูอะ
คุณก็ไม่กิน
เน็ตหายไปแล้วค่ะ
กินไม่ไหว
กินตอนเสร็จแล้วอะนะกินเป็น
โอ้ ถ้าพี่ขับมาตรงนี้ได้พี่ขับขึ้นไอ้นี่ได้เลยนะเนี่ยเลย ขับขึ้นไอ้นี่ได้เลยนะอะไรนะ
โอ้ยโอ้ย
ห้วยโทนได้เลยเนี่ย
โอ้โหหลุม
โอ้โห
โอ้
ต้นร้องแล้วมั้งอะ
ต้นเอ้ย
ต้นต้องลงทุกหลุมไงต้น ATV ยังลงทุกหลุม
ต้นเก็บทุกหลุม
บอกแล้ว ตามหลังตลอด
ดีนะ จะเอารถพี่โอจอดไปแล้วนะ
โอ้ โอ้
จริง
โอ้
ฉะนั้นใจขาดตาย ไม่จอดกลางทางเลยมั้ง
ดีนะ นั่นแน่ เนยเนยสิ่งจะเปลี่ยนเกงอ่ะ หน่อย
นี่นะคะเรามาเล่นน้ำกัน
ลำพังตัวมันจะ
คนนี้ไม่ลง ดูสีหน้า
บ๊ายบาย
คนอ่อนแอนะคะคนไม่สบาย
อ่อนแอก็แพ้ไป
อุ้ยยุงลาย
พี่นอนติดอยู่ต้นไม้ต้นนู้นค่ะ
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
น้ำเย็นยิ่ง ลงไปแค่ขาเดียวเย็นเจี๊ยบเลย
นี่ผู้พิชิตของเรา
อ้อมไปทางนู้นมึง
เฮ้ย ไม่ลงเลยนะเย็น
ไม่เราไปทางนู้นเราก็ไปได้แค่นั้น
ไฟแช็ก โทรศัพท์กูจะล่วงน้ำไหมเนี่ย
ไม่ครับ พี่จะข้ามผมก็เลยลงข้ามก่อน
เฮ้ย มันลึกไหมอะตรงเนี้ย
ออม
มันลึกไหมอะไม่อยากให้ผมเปียกอะ
ลึกไหมพี่
อ๋อ
แต่แรงอยู่
พี่นนท์ไปก่อนดิ
โอ้อะไรวะ
โอ้
เมียไปแล้วเหรอ
เปียกกัน
เดินหน้าเชือกสิพี่เดินหลังเชือกหลุดมือหลุดลอยไปกับน้ำเลยนะ
เดินหน้าเชือกให้เชือกดันหลังไว้
เดินขวางเดินขวางเดินขวาง
โอ้ยน้ำโคตรเย็นอะ มึงแรงจริง เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงค่อยๆนะ
ไอเอากิ๊บกูไปเปล่าเอาผมขึ้นอ่ะวางผมเปียกนะ ดูกิ่งดิ
มาเร็ว เฮ้ยทีละคนอยู่เชือกขาด ออกมา
เอาเสื้อขึ้นก่อน เก่งกูมีกางเกงในให้ เกงในดิสนีย์ หันข้าง หันข้าง มึงเอาตูดต้อน้ำอ่ะ
เอาอย่าตูดต้อน้ำดิ
โอ้โห มาได้
เลย
พี่โอหนูฝากหน่อย โทรศัพท์จะรอดไหมเนี่ย โทรศัพท์จะรอดไหมเนี่ย
ไม่รอดไม่รอดเลย
ไม่เป็นไร
เลยน้ำแรงเลยเอาโทรศัพท์เก็บไว้เอาตัวไปเดียว
โอ้ โห เออจับอยู่
เจอ
พี่ไหนจะไปแล้วพี่ ตรงนั้นอะแรง
น้ำแรงมากตรงกลาง
ดูตัวอย่างบาง
ได้
ขนาดกูตัวหนากูยังเอาไม่อยู่เลยอะ ขาจะปิ้ว
ไปหายหน่อยไปหายหน่อย ไปหายหน่อย
โอ้ยอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่น่าชวน
เดินไป
โอ้ผมเปียก
หน่อย
ไม่เรากลับบ้านเลยเราไม่ไปไหนแล้วมึง
ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้
ใช่น้ำแรงมาก ตอนแรกคิดว่าชิว
ดีนะเราขับฝาพี่โอย
ไม่เราคือจะไปไหนกัน นู่นใช่ไหมจุดมุ่งหมายเราคืออะไรนู่นใช่ไหม
ใช่ตรงโน้น
ไม่ตรงนั้นน้ำแรงมาก
ได้เหรอ
ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ก็คือเล่นได้แค่ตรงเนี้ย
แล้วนี่อะไรนี่ไง
มึงเราจบจากตรงนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปไหนแล้วเนาะหัวเปียกแล้วอะ
ด้าน
คุณด้านอะไร คุณด้านอะไรพี่นอน
จะไปคุณด้านต่อ
เออ
ก็เจิงแล้ว
ไม่ไปแล้วกลับบ้านเลย
ว้าคิวอ่ะ บอก ไอ้ บอกต้นเอาเบียร์ให้พี่เลยดิ
โอ้โห
เขาไม่เอาขวดเบียร์ลงมาค่ะ
เนย เที่ยวเบียร์ก่อนนะ เอาเบียร์ก่อน
เขาไม่ให้เอาลงค่ะ และขวดเบียร์
แก้วไงเขาไม่ให้เก็บแก้ว
ห้ามยกแค่ไม้ไผ่ขวดเหล้าขวดเบียร์ลงในน้ำเสี่ยวกระแทกเนาะ
ป้า ไม่ได้เอาขวดมาเอาแก้วมา
เออไปแล้วไป
นี่อยากกินเบียร์
อ้าวอีเนยกล้อง
อ๋อเขาผูกไว้ไม่ได้ไม่
อัดมัน กดข้างบนทีเดียวกดข้างบนทีเดียวมันอัดอยู่ป่ะ
ไม่รู้
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
อ้าว อีเนยมันแรง
เฮ้ยหลุดแล้วไปแล้วนะมึง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อะไรอะตรงนั้นยัง
ไม่ได้
มัน เอาจริงยังไงก็ไม่ได้นะ มึงน้ำแรงมาก
ถ่ายอยู่ปะ
น้ำ ไม่รู้น้ำแรงมากจริง
ผู้ร่วมประสบภัยของเรา
ไหล ขากลับคือแบบ
ผู้ร่วมประสบภัย
เฮียมาก
บอกแล้วว่าเปียกแค่
ทางเฮียมากเปียกแค่กี
บอก เขา
อีหลอกนี่น้ำแค่
เปียกแค่ข้าว
นี้ดีนะที่กูเปียกเกงในอ่ะ
ดูกิ่งดิ แค่ข้าว
เปียกแค่เข่า
ผมเปียก โอ้โหโคตรแรงอะคิดดูดิว่าเกิดไม่ตอนแรกกูคิดว่ากลัวไหวเว้ย
ตอนแรกน้ำแรงมาก
ขนาดยังไม่ไหว
แต่ว่าขาเดินไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วยิ่งใส่กางเกงออกจะมึงนึกถึงเลยเทียบกับไอ้น่ะอะไรนะน้ำป่า
น้ำป่ามันหนักกว่านี้อีกอะ
คว้ากันไม่ทัน เที่ยววันเนี้ย
รู้แล้วว่าทำไมมันถึงแบบ
ให้รีบขึ้น
ไม่ได้ไปไม่ได้
น้ำใสมาก
โน้นน่าไป
เดี๋ยวผม
อุ้ย ปอพูด
อันนี้หนักกว่า
น้ำใสมากอ่ะ
ขอนั่งหน่อยเลย ไม่ถนัด นั่งนี่
พี่ตามไปเอาเบียร์เหรอ
ได้แต่
เฮ้ยเอาลงไม่ได้นะ
บอกแล้วบอก
ว่านะ
ไปนั่ง
เมื่อกี้พี่เขาเดินไปไงวะ
ตรงนี้เดินตรงนี้
ก็ล้อไปแต่ว่ามันก็แรงอยู่อ่ะไหนลอง
ไปไหมล่ะ
มึงนู่นล้อดูได้ไหม ล้อข้างบนอ่ะ
แรงอยู่นะ
กิ่งระวังนะ
ว้าไม่ทันนะว่ายน้ำกันไม่เป็นนะ
ไอ้กิ่ง
เก่งกูว่ายน้ำไม่ได้นะอย่างเงี้ยช่วยมึงไม่ได้นะ
กิ่ง กิ่งไม่เอา
ไปไหนเนี่ย
อีอ่ะ
ไปนู่นเหรอ
ขอจับหน่อย อุ้ย เย็นอ่ะโอ้หินหินหิน
แล้วเราไปไหนเนี่ย
แต่หินมันไม่คมนะดีนะ
ดีแล้ว
คนเริ่ม
แรงนะ เอา กลับเหรอ
น้ำมันแรงกลับมา
เอาไม่ไปด้วย
ไปทางข้างบนตรงนู้นดีกว่า
ไปทางนู้น
ไปทางนู้น
น้ำแรงจริง
น้ำมันแรงตรงนี้มันลึก
วันน้ำแรงขึ้นเลยอะไปโน่นไป
ว้าย นู่นนะ
เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่มั้ง
เออตรงนี้ได้อยู่ กะว่าจะเปียกแค่กางเกงนะเนี่ย อุ้ยพูดถึงเราน่าจะมาเล่นอันนี้กันก่อนเนาะ เออตรงเนี้ย
เราไปมานี่เร็วน้ำแรงเลยพี่
ไฟข้ามมาแล้ว
เฮ้ย เราไป ทำไมมึงต้องมาลำบากกันขนาดนี้ถามมึงจริงๆเถอะ น้ำมันน่ากลัวฉันไปมันแรงอยู่นะ
มึงเดินแถบพี่เขาดิ
ยังไงอะ
เดินแถบพี่เขาอะ
ไปค่ะอีกน้ำนึงไง เดี๋ยว
รถดึงพี่พี่
ไหลอะ
พี่เดินรอเนี่ยได้ครับได้ครับ
เฮ้ยไปก็ไปกันหมดเลยนะเนี่ย
ถือหน่อย
เฮ้ยเบียร์กู
บีบแขนในไอซ์แน่นมากอะตอนเนี้ย วิน้ำใสมากอะ
อุ้ยหินลื่นนะ น้อยตรงนี้สวย
พวกมึงเด็กนี่ว่ะ
เออตรงนี้สวย ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ไม่เป็นไรเราคลิปไปถ่ายกันไว้
โอ้ย
เฮ้ยไม่มีใครจับผมเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ยก็หน่อย ไปไม่ทันเดี๋ยวล้ม
น้ำมันแรงแล้วนะ
ได้ไหม
อยู่ห้องก็ดีอยู่แล้ว
โอ้ยอยู่แค่กินเหล้ากันดีแล้ว ไม่น่ามาตกระกำลำบากเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยชิวเว้ย เดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อยดิ ต้องถ่ายรูปได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ เย้
เล่นปะ
ไม่
มีแต่ปวดหัวเรื่องอะไรหาว่าเป็นเปี้ยน เออน้องกูสวยตายใครว่าน้องกูวะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันก่อนนะคะ สวยอ่ะเลย น้ำใสมาก นี่พรีเซนเตอร์ของเรา พรีเซนเตอร์น้ำตกเต็มจอ
เอาดิ
น้ำไม่ไหลเลยอะนั่งบังอยู่
บังต้นน้ำอยู่
ข้างหลังน้ำแห้งอะ
ข้างหลังน้ำแห้งแล้วเจอกูบัง
ออกข่าวสาวอยุธยา4 ตัว
บังน้ำแห้งค่ะ
มึงตรงนั้นน้องว่ายน้ำ
มึงเล่นมาเก็บกัน
มึงตรงนั้นน้องว่ายน้ำได้น้ำไม่แรง
ก็มาสิ
เขาไหลตามน้ำ เออว่ายน้ำได้ อุ้ยเข่าโดนเข่าโดน
อุ้ยเลือด น้องเลือด หัวเข่าโดนหนี
โอ้ไม่เจ็บหรอกเนี่ยเล่นอยู่ไม่เจ็บหรอก
ลึกขนาดหนู หลุดไปกลับไม่ได้เลยนะ
มึงน้องวนมา3 รอบแล้ว
เอาเหรอ
น้องเดินมาบอกอะไรปะอย่าเสือก
มึงอันนี้มึง
น้องเดินมาบอกมองเหี้ยอะไร
ที่ไปนู่นป่ะ ร้านแรงข้างบนนั่นน่ะ
มันไปนั่งตรงโขดนู้นเนี่ย ขี้เกียจเดินแล้ว
ไม่ไปแล้ว
อะไรอ่ะเจ็บอ่ะ
อุ้ยขาวเนอะ
ดุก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 มาอย่างนั้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
โคตรดีนะโคตรเย็น โคตรดีนะโคตรเย็น
น้ำไม่ลึกอ่ะ
เออน้ำไม่ลึกอ่ะ
ซุ้มเราอยู่ไหนวะ นี่ซุ้มเราอยู่ตรงนี้นี่พี่โออยู่ตรงนี้ ซุ้มเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ขนาด รู้ว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนว่าคนเลยไม่เยอะ
คนเลยไม่อยากมา
เก็บน้ำอีกทีหาผมปวกหาลม
แต่จริงๆแล้วควรกลัวไว้นะถ้าน้ำสีเปลี่ยนเมื่อไหร่มารีบวิ่งเลยนะ
โอ้โห วิ่งยังไงก่อน
โอ้โห จะบ้าป่ะข้อป่าจะบ้า
เอ้าก็มันขึ้นไม่ได้ ดูรอยไหมค่ะ
แรงขนาดนี้
ดูได้รอยน้ำ
โอ้โหดูไม้ไผ่หักเลย ก็อาจจะฟันก็ได้มึง
พี่ชวนพี่โอลงเล่นพี่โอคุยหน่อย พี่บอกดูมาทำไมนะตัวแล้วพี่
เอาห่วงแฟนเขานะ
เออ เขาเล่นแฟนเขาก็ต้องเล่น
เย็นว่ะ
พี่เหมือนแบบ คนหน้าแดงแบบ
พี่เมาเหรอ
เออ แล้วเนี่ยขาวๆกันอยู่3 คนข้างหลังแบบแดงเป๊ะ
หนูก็บอกว่าไม่ใช่คนในกลุ่ม แต่ว่ามานักท่องเที่ยวไม่รู้จักกัน
ใครไม่รู้มานั่ง
มึงอันนี้เนี่ยลุงคะเมื่อไหร่จะออกไป
ลงมานั่งทำอะไรอ่ะ
กูเอ็นอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ดีก็ดีอยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
บ้านก็ดีอยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วทางเรากลับอ่ะจะกลับ
โอ้ยขาปิว โอ้ยโอ้ยไอ้
มึ
เจ็บตีนมาก
ง ทำไมมันแรงจังวะตรงเนี้ย
เฮ้ย
เอาพี่นนท์ยังไงเว้ยมา
เดี๋ยวแป๊บนึงกูยืนอยู่บนหิน
เดี๋ยว จับมันด้วย มันบอกว่าให้ปล่อยกูเดินใครเดินมันมันบอก
ไอ้เชือกไปทีละคนนะเว้ยไปหมดแล้ว
เชือกขาด อุ้ยน้ำแรงมากอะตรงเชือกอะ
ไม่อยากผ่านตรงนั้นเลยว่ะ
บีบแขนไอซ์แรงมากอะ
อะไรอ่ะ
กูบีบแขนไอซ์แรงมากถ้ากูล้มนี่ไอซ์ต้องไปกับกูอะ
กูจะไม่ยอมไปคนเดียว
โอ้ยเหี้ย
ปานอาหารแม่ก่อน
โอ้เจ็บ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 
แล้วก็ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน ข้ามก่อน
น้ำมันแรงขึ้นปะวะ
ไม่แรงหรอกมันมาก็อย่างนี้แหละ
เขาว่ายน้ำเป็น
เจ็บนะพี่ เจ็บนะ
ขึ้นมาก็จะเป็นจ้ำๆเหมือนที่หลังนะ
ตูดพังอ่ะ อุ้ยเหมือนเขาจะจมเลยอ่ะ เขากิ้งไปเลยนะ
กูนั่นแหละจะไปยังไงก่อน
ไอ้ระวังนะ กลิ่นเหมือนปลาหมึกเลย มึง กลิ่นเหมือนปลาหมึกย่างเลยหิวเลย
มึงถ่ายให้กูด้วยนะ
เราเดินธรรมดายังเจ็บเลย
ไอ้อุ้ยน้ำแรงว่ะ
มันแรงยังวะ
เชือกจะเอาอยู่วะถ้าเอาไว้นานๆ
เชือกขาด
ขากูจะปิว
เฮ้ยเนี่ยมันต้องเอ็นตัวไป
ไม่น่าเห่ามาเลย เที่ยน้ำแรงมากเลยอ่ะ
คุ้มไหมเนี่ยมาเพื่อรูปของรูปเนี่ย
เฮ้ยเอาโกโปรมา เฮ้ยเอาโกโปรมา
นี่น้ำแรงว่ะ
โกโปรมาเฮ้ย
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
หายไหน จับไว้นะ
เอ็นตัวไปข้างหลัง
มันดันน่ะ จะปิว
ขนาดเขายังเดินยากเลยเราก็ต้องรอ
อุ้ยน้ำแรงมาก
เออแรงจริงแรงมาก
ทีละคนนะทีละคน
พอ
จริงเอ็นตัวไปข้างหลัง
โอ้โห
ไหล
จริงช่วยกันขายจริง
อุ้ยน้ำแบบดันตัวกูจะปิวไปเลยอ่ะเมื่อกี้
ของสู้สู้ของสู้สู้
ลงแล้ว
ของสู้สู้
เดินดีๆนะเว้ย
ออกมาเยอะ
แป๊บแป๊บ เราไม่ออก
เอาไม่ออก
โอ้ยเฮียเมื่อกี้กูลื่นหิน
โอ๊ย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 
เฮียตกใจหมด
เอาเนยมันดับเหรอไม่ดับ
ไม่ได้ดับต้องแตะหน้าจอ
มันประหยัดพลังงานปะ
ปะ เป็นไงกันบ้างคะ
อุ้ยมึงเดินไปดิกูชนพี่
ดูเสื้อในห้ามเปียก
เป็นไงบ้างคะ
เฉยๆอ่ะเมาด้วย
ครั้งเดียวพอ
แต่นิ้วตีนมาก
ไม่น่าเลยกู
บอกว่าให้นั่งเอาขาจุ่มน้ำอยู่ที่นี่ดีกว่า
ตรงนั้นอะเห็นตรงเราเพราะว่ามันมีด้วยด้านลวก
เออ ขาสั่นเลยเออ จมปะ เขาจมจริงใช่ไหม
จมตายแล้ว